Welcome to Lesson Learned. Make new things better happen to others. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทางช่อง TodBotRien นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีหนึ่งวันสำหรับช่อง TodBotRien ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปีสำหรับช่อง TodBotRien นะฮะ ทางทีมงานช่อง TodBotRien ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆ ที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง TodBotRien ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชื่อมิสโอนะครับ ทุกคนหลายๆคนมักจะรู้จักในนามของมิสโอ ก็ทำหน้าที่ในการบรรยาย แล้วก็ทำหน้าที่ในการเล่าเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับช่อง TodBotRien แล้วก็มีทีมงานที่คอยสนับสนุนในการทำให้คอนเทนต์เกิดออกมา ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามาร่วมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook เกือบ สองพัน ท่านที่เข้ามาติดตาม ทาง YouTube ที่ทางช่อง TodBotRien เริ่มต้นทำได้เกือบเกือบสามเดือนแล้วนะครับ เกือบเกือบประมาณ สองพัน ผู้ติดตาม แล้วก็ทางช่องทาง TikTok นะครับ เกือบ หกพัน คน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามากดติดตามนะฮะ ทางช่อง TodBotRien แล้วก็มิสโอให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะทำคอนเทนต์ดีๆ และเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาฟังเข้ามาอ่านเข้ามารับชม ตามคอนเซปต์ของเราเลยครับ ต้องการที่จะ make new thing better happen to other ก็คือต้องการที่จะทำสิ่งใหม่ๆ พัฒนาให้มันดีอยู่ตลอด แล้วก็ที่สำคัญต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้ เพื่อคนอื่นเป็นประโยชน์กับคนทุกๆคน เป็นประโยชน์กับสังคม เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ นี่คือคอนเซปต์ของการทำคอนเทนต์ของช่อง TodBotRien นะครับ มิโซก็มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่มิโซ move on ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของแนวคิดของผู้ประกอบการ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทางช่อง TodBotRien เนี่ยใช้หลักการในเรื่องของผู้ประกอบการเนี่ยยังไงบ้างในการทำช่อง ถ้าท่านไหนสนใจไปฟังกันเลยครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ passion นะครับ หรือความบ้าความหลงไหลนะครับ ความมุ่งมั่น สิ่งนี้มิสโอว่ามิสโอค่อนข้างที่จะมีความหลงไหลความบ้าพอสมควรเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะเกิดความหลงไหลได้เนี่ยค่อนข้างใช้เวลาเป็นอย่างมาก ทุกๆครั้งที่มิโซมีโอกาสได้ไปทานข้าวกับ คนที่รู้จักเขาก็มักจะบอกนะครับว่าลองทำเพจดูสิ ลองทำดูสิ มิโซก็ใช้เวลาในการไตร่ตรองนานพอสมควรนะครับ กว่าจะเกิดช่องถอดบทเรียนได้เนี่ยมิโซต้องใช้เวลาเต็มๆถึง สาม เดือน ในการที่หลังจากกลับจากทำงาน อ่านหนังสือ อ่าน อ่าน อ่านทุกวันเป็นเวลาอยู่ สาม เดือน เพื่อที่ต้องการ make sure กับตัวเองว่ามั่นใจแล้วใช่ไหม ที่จะต้องการทำช่องที่ถ่ายทอดในเรื่องตัวความรู้นะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็รวมกันเป็น ห้า เดือนนะ มิโซก็ใช้เวลาในการตื่นเช้า ฝึกในการตื่นเช้าครับ ตื่นขึ้นมาเดินมาวิ่งมาออกกำลังกาย เพื่อที่จะต้องการสร้างพลังในการทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเฮ้ยมันท้าทายสำหรับตัวเอง สุดท้ายครับ ระยะเวลา ห้า เดือนเต็มๆ สาม เดือนใช้เวลาในการอ่านหนังสือ สอง เดือนใช้ในการออกกำลังกายฝึกฝนตัวเอง เพื่อต้องการสร้างพลังในการทำช่องถอดบทเรียน และปัจจุบันก็ครบ หนึ่ง ปีแล้วครับ ที่มิสโอทำช่องนี้ออกมา มีความหลงไหลในการทำคอนเทนต์ในทุกๆสัปดาห์ ตัดคอนเทนต์เป็นคลิป short reel ในทุกๆวัน เพื่อให้ทุกท่านได้ฟังสิ่งที่เป็นความรู้ที่ทางมิสโอได้ย่อยมาให้ทุกท่านได้ฟังแล้ว สิ่งสำคัญมากเลยนะครับ หากเราจะทำอะไร ความหลงไหล ความมุ่งมั่น ความบ้า มิโซมีเต็มครับ ต่อมาในเรื่องของตัว Practice หรือ TodTotTo หรือทำทันที เรื่องนี้ครับ มิโซก็ พยายามฝึกฝนอยู่นะครับ ทุกๆครั้งที่คิดคอนเทนต์อะไรออกมาได้เนี่ย ก็พยายามคิดแล้วก็ลงมือทำทันที ไม่รอให้ถึงเวลา ไม่รอให้พร้อม ไม่รอให้ perfect เหตุผลก็เป็นอย่างนี้ครับ หากเรารอทุกอย่างให้มันพร้อม ให้มัน perfect ในโลกนี้ความสมบูรณ์แบบแทบจะไม่มีอยู่จริงครับ มิโซลงมือทำตัดสินใจทำทันทีเพื่อให้คอนเทนต์นั้นเกิด ก็ได้รับคอมเมนต์ทั้งที่ดี และก็คอมเมนต์ที่ต้องการให้เราปรับปรุงเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ามิโซฝึกฝนซ้ำๆสม่ำเสมอทุกวัน นี่คือสิ่งที่มิโซตั้งใจที่อยากจะทำออกมา ต่อมาคือ Passion หรือความอดทน ถามว่าการทำช่องถอดบทเรียนเนี่ยใช้ความอดทนไหม ต้องบอกเลยว่าในช่วงแรกๆใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก อดทนอะไรล่ะ เริ่มต้นเดิมทีทางช่องถอดบทเรียนเนี่ยมิโซตั้งใจทำขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะต้องการถอดบทเรียนจากผู้สำเร็จ มิโซทำในส่วนของตัวงานพัฒนาคน พัฒนาบุคลากรมาอย่างยาวนานเกือบสิบปี สิ่งหนึ่งที่มิสโอตกผลึกนะครับว่าคนเราถ้าอยากเก่งเราต้องเรียนใช่ไหมครับ เราต้องเรียนหนังสือ เราต้องหาความรู้ อยากเก่งขึ้นไปอีก เราต้องอบรมครับ อบรมและพัฒนา หากเราต้องการเป็นคนที่เก่งขึ้นไปอีก เราต้องเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นผู้สอนนะครับ ผู้สอนก็คือเป็นผู้บรรยายให้ความรู้ เพราะอะไรครับ เพราะทุกครั้งที่เราจะไปบรรยายก่อนที่เราจะต้องไปให้ความรู้กับคนอื่นเนี่ย เราก็จะต้องทบทวนพัฒนาตัวเอง เสริมความรู้เพื่อที่จะนำความรู้เหล่านั้นไปเผยแพร่ให้คนอื่นได้รับฟังกัน และมิสเตอร์โอมีความลับหนึ่งอย่างที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังก็คือ ถ้าอยากเป็นคนเก่งที่สุด เราต้องถอดบทเรียนครับ จากคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือคนที่เขาล้มเหลว เพื่อเอาแบบแผน เอาประสบการณ์ เอาเรื่องราวเหล่านั้นแหละครับ มาเป็นบทเรียนให้เราสามารถเลือกที่จะมาปรับใช้เพื่อเดินตามหรือหลีกเลี่ยง นี่คือสิ่งสำคัญครับ นี่คือจุดที่มาของถอดบทเรียนนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความอดทนเนี่ยนะครับ เริ่มต้นยากมากๆครับ มิสโซต้องอ่านหนังสือทุกวัน อ่านไม่พอต้องมาสรุป สรุปไม่พอก็ต้องมาถอดบทเรียน ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ การเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันยากมาก แต่สิ่งที่ยากมากยิ่งกว่าก็คือการทำอย่างต่อเนื่อง ยากกว่าการทำอย่างต่อเนื่องคือการยืนระยะ เพราะฉะนั้นครับ ทุกอย่างในโลกนี้ถามว่ามีอะไรที่ทำแล้วเห็นผลเลยไหม มีครับ แต่การที่จะทำให้ต่อเนื่อง การที่จะทำให้ยืนระยะได้ เป็นสิ่งที่จะต้องใช้ความเพียรพยายาม และวินัยอย่างสูงครับ ต่อมาคือสิ่งที่เรียกว่า persistent หรือความดื้อนั่นเองนะครับ ที่ทางดอกเตอร์แสงสุขนะครับ พิทยานุกูลได้แปลว่าความดื้อ ถามว่ามิโซมีความดื้อไหม มีนะครับ มี มิโซมองเห็นอย่างนี้ครับ คือก่อนที่จะเริ่มต้นทำเพจถอดบทเรียนเนี่ย มิโซไปได้ยินประโยคหนึ่งว่าคนเราถ้าอยากเปลี่ยนตัวเอง อยากมีความมั่งคั่งขึ้น ให้เราเปลี่ยนตัวเองจากผู้เสพไปเป็นผู้สร้าง สำคัญมากๆ หลังจากที่มิโซได้ยินประโยคนี้ พลังมาเต็มเลยครับ จึงตั้งใจทำเพจถอดบทเรียนขึ้นมา ช่วงแรกๆครับ ก็มีคำคอมเมนต์มาเยอะมากครับ ทำไมไม่ทำอย่างโน้นล่ะ ทำไมไม่ทำคลิปตลก ทำไมไม่ทำคลิปที่มันเฮฮา ทำไมไม่ทำคลิปที่มัน เฮ้ย ดูแล้วคลายเครียด เพราะว่าทุกครั้งที่หลายๆคนเนี่ยมาดูคอนเทนต์ทางออนไลน์ ก็อยากที่จะฟังสิ่งที่มันไม่เครียดถูกไหม แต่อย่างนี้ครับ ด้วยความที่มิสเตอร์โอมีบุคลิกนะครับ มีองค์ความรู้ มีคุณวุฒิลักษณะประมาณนี้ นี่คือ identity หรือความเป็นตัวตนของมิสเตอร์โอ มิสเตอร์โอจึงมีความดื้อเป็นอย่างยิ่ง ในการทำคอนเทนต์ในลักษณะที่ต่างจากคอมเมนต์หรือหลายๆความคิดเห็น เหตุผลเพราะอะไรครับ ถ้ามิสเตอร์โอไปทำคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ที่มันสนุกเฮฮาปาร์ตี้นะครับ ฟังแล้วโอ้โห บางทีก็สาระอาจจะมีน้อยใช่ไหมครับ มิสเตอร์โอก็จะไม่มี passion มิสเตอร์โอก็จะไม่มีความหลงใหล มิสเตอร์โอก็จะไม่มีความมุ่งมั่นและความบ้า และนี่แหละครับ คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนแล้วว่าความดื้อของมิสเตอร์โอเนี่ยเริ่มจากการปลูกเป็นเมล็ด เริ่มเติบโตเป็นต้นกล้าแล้ว แล้วยังไงก็ต้องฝากทุกท่านด้วยนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ Perseverance หรือว่าการอดทนต่อความเจ็บปวด ถามว่ามิโซทำช่องถอดบทเรียนเนี่ย มันต้องอดทนต่อความเจ็บปวดอะไรบ้าง ต้องกล่าวอย่างนี้ครับ กว่าที่จะมาเป็นช่องถอดบทเรียนเนี่ย มิโซมีโอกาสนะครับได้ทำหลายๆอย่าง แล้วต้องบอกเลยนะครับว่า เฮ้ย บางทีมันเกือบจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว มิโซต้องอดทนกับความเจ็บปวด ความล้มเหลวเหล่านั้นเป็นอย่างมากเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำได้ยากมากๆ ตามที่ดอกเตอร์แสงสุขนะครับ พิทยานุกุลได้อธิบายเลย คนเราที่จะประสบความสำเร็จได้ สิ่งหนึ่งนะครับ คุณต้องอดทนความเจ็บปวดให้ได้ ลองนึกภาพดูครับ คนเรานะครับ ถ้าต้องการที่จะ success แต่ยังไม่ success นั่นหมายความว่าคุณยังล้มเหลวไม่พอ นี่คือสิ่งสำคัญมากนะครับ สิ่งที่อยู่ตรงข้ามระหว่างความ success นะครับ ก็คือ nothing อยากประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจงอย่ากลัวความล้มเหลว ยิ่งคุณล้มเหลว คุณยิ่งเรียนรู้ ยิ่งคุณเรียนรู้ คุณยิ่งพัฒนา แน่นอนละครับ บางครั้งความประสบความสำเร็จเนี่ย มันอาจจะอยู่ไกล จนเราเกิดความรู้สึกท้อ แต่จงใช้วินัยของเราเนี่ยในการแบ่งหนทางพัฒนาเพื่อไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จให้ได้ ค่อยๆทำครับ ไม่ต้องรีบ มันไม่สำคัญหรอกครับว่าคนเราจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว หรือจะประสบความสำเร็จช้า มันอยู่ที่ว่าใครยืนระยะได้นานกว่ากัน เข้ามาต่อกันในเรื่องของตัวความเจ็บปวดนะครับ หลังจากที่มิสเตอร์โอมาทำช่องถอดบทเรียนก็พบเจอความเจ็บปวดหลายๆอย่างเลย แต่สิ่งเหล่านั้นแทบที่จะไม่มากระทบจิตใจของมิสเตอร์โอเลยครับ เหตุผลเพราะว่าเราเจอความเจ็บปวดความล้มเหลวมามากกว่านั้น สูญเสียทั้งเงินทอง สูญเสียทั้งความมั่นใจ สูญเสียทั้งความเป็นตัวเอง สูญเสียแม้กระทั่งจิตใจของเราเอง โดนครับสารพัดเลยนะฮะ โดนบางครั้งก็หยาบคายมากนะครับ ซึ่งมิสโอไม่อยากจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่โดนคอมเมนต์มีอะไรบ้าง ตอนทำเพจแรกๆก็มีโดนแซวละครับ จากคนที่เขาติดตามเขารับฟัง จากคนที่เขาฟังเราว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ บางทีก็โดนแซวว่านะฮะเพจอะไรเอ่ย เพจอะไรนะ เพจถอดถอดเสื้อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ มิสเตอร์โอก็ทำได้เพียงแค่ยิ้ม ยิ้มกว้างๆ แล้วก็อดทนกับสิ่งเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วแทบจะไม่ได้มากระทบกับจิตใจของมิสโอเลยครับ เพราะเราผ่านอะไรมาเยอะมาก เราผ่านความล้มเหลว เราผ่านความสูญเสีย แล้วก็ต้องบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่มิสโอพบเจอ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เป็นคอมเมนต์ที่ดี แล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ฟังแล้วอ่านแล้วรู้สึกปวดใจ แต่สิ่งเหล่านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ดี หรือเป็นคอมเมนต์ที่อยู่ในสิ่งที่ตรงข้ามกัน เป็นเชื้อไฟให้ทางมิสเตอร์โอและทีมงานทางช่องถอดบทเรียนเนี่ยทำคอนเทนต์ดีๆ มีแรงจูงใจ มีแรงผลักดันในการทำคอนเทนต์มาให้ทุกท่านได้ฟังได้ชมเพื่อพัฒนาตัวเองกัน สุดท้ายนี้นะครับมิสเตอร์โอและทางทีมงานของช่องถอดบทเรียน ขอสัญญากับทุกท่านว่าเราจะทำคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์กับทุกคน เป็นประโยชน์กับประเทศ เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ เท่าที่เราจะทำได้ เราจะ make new thing better happen to other มิสเตอร์โอและทีมงานขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านมากนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องถอดบทเรียน แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกัน ขอบคุณมากนะครับ